สวัสดีครับ ผมนายเสน่ห์เสน่ห์รถบ้านครับ วันนี้พี่จะพามาดูรถสวยดูยังไง ขั้นตอนแรกดูฝากระโปรงก่อนเลย เปิดฝากระโปรงรถดูก่อนเลยครับเดี๋ยวพี่เปิดฝากระโปรงให้นะครับหนึ่งส่วนมากลูกค้าจะดู ฝากระโปรง หนึ่งซีลเดิมไหม ซีลเดิมนะสวยงามนะ ดูซีลตะเข็บเดิมไหมตะเข็บโรงงานไหมน็อตฝากระโปรงต้องเดิมไม่มีรอยขัน แต่ถ้าแบบนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ลูกค้าเก่าเขาใช้ โช้คเปิดบนหลังคาไอ้ฝากระโปรง อันนี้ไม่เป็นไรครับ อันนี้โช้คนะ ดูคาน คานต้องเดิมตัวหนังสือต้องอยู่RH ต้องอยู่ซ้ายขวาห้องเครื่องสวยดูหัวน็อต รอย question mark ต้องอยู่สี่แต้มนี่ต้องอยู่แสดงว่ารถคันนี้ยังไม่มีการถอดเครื่องยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้สภาพสวยมาดูรอบข้าง นี่เลย นี่คิ้วฝากันชน คิ้วต้องสนิทสีสันสวยงามนะ พี่ดูประตูซีลเดิมซีลเดิม ถ้าประตูซีลเดิม เราก็ไม่ต้องไปแกะของเขา เพราะว่าถ้าเราแกะของเขามันจะเสียศูนย์ไม่จำเป็น ว่าอันนี้จะต้องแกะ เพราะว่าถ้าเราดูซีลประตูเดิม โครงสร้างมันไม่ถูกอยู่แล้ว ว่ารถคันนี้มีการชนมาหรือเสียศูนย์ อันนี้โอเค ดูรอยน็อตเนี่ย สวยงามนะ ไม่มีรอยกุญแจ คิ้ว นี่อันนี้เลยนะนี่ ต้องตรง ไม่คดงอสวย อันนี้ถือว่ารถสวย รถสวยสี เงา นะไม่เพี้ยนดูซ้าย ดูซ้ายดูขวาดู ตรงตรงสีสันดี โอเคไม่เพี้ยน อันนี้สีไม่เพี้ยน อันนี้สีเดิมไม่มีเก็บสี ครับ อันนี้น็อตเดิมนะวิธีดูง่ายๆ ขั้นตอนแรกๆน็อตเดิมไม่มีรอยกุญแจ นะซีลเดิม ซีลก็เหมือนกันข้างประตู แต่เราต้องดูเป็นนะบางคนเขาก็ยามาเหมือนอะไรเงี้ยแต่เราต้องดูสังเกต แต่ต้องไปช่างสังเกตหน่อย ถึงจะโอเคนะตะเข็บ รอยอาร์คแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันรถวิ่งน้อยวิ่งมาก ดูดิสเบรกนะ ดิสเบรกยังดีสภาพดี เนี่ยดูดิสเบรกถ้าดำนี่แสดงว่ารถวิ่งเยอะน็อตแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการลุยน้ำมาเยอะ ไม่ค่อยเปียกเพราะน็อตดุม ยังสวยดี น็อตดุมเงางามเห็นปะถ้าดุมขี้สนิมเยอะแสดงว่ารถคันนี้ ลุยน้ำ ไอ้เงี้ยสวยนะ ท่อขาวดีอะไรดีเงี้ยโอเคคัสซีสวยซีนอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่โดนเห็นไหมตะเข็บเดิม อันนี้เดิมอันนี้เดิม นี่เพจมอก.แต่เราต้องไปช่างสังเกตนะแต่ละรุ่นรถเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันพึกมอก.หรืออะไรอย่างเงี้ย ภายในหนึ่งสวยงามนะเนี่ยไม่มีริ้วรอยรอยขีดข่วนถ้าภายในรถลู่ๆอย่างนี้ถ้ามีรอยขีดข่วนมันจะไม่สวยมันจะต้องสวยงามไม่มีริ้วรอยอันนี้นะไม่มีริ้วรอยอันนี้สวยเบาะ ต้องไม่มีริ้วรอยสวยแน่นเนี่ยผ้าหลังคาต้องสวยงามนะไม่มีรอยปากกาหรือเด็กๆขีดข่วนเป็นริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูข้างใน เดี๋ยวไปดูข้างใน พวงมาลัยรถวิ่งน้อยวิ่งมากดูพวงมาลัยเลื่อมไม่เลื่อม ถ้ารถพวงมาลัยไม่เลื่อมแสดงว่ารถคันนี้ใช้น้อยเช่นรถวิ่ง 60,000 ถ้าพวงมาลัยเลื่อมแล้วอะไรเงี้ยให้ฟันธงได้เลย รถกอใหม่ มันไม่ balance กับใหม่ รถวิ่งน้อย กับพวกอุปกรณ์ตกแต่งอันนี้ต้อง balance กัน ไม่ใช่ว่ารถวิ่ง 60,000 แต่พวกเนี้ยมันพังหมดเลย นะมันมีรอยแตกรอยเลื่อม อะไรอย่างเงี้ยครับเบาะก็แตกมันถือว่าไม่สมดุลกับไมล์รถยนต์เรา อย่างนี้สวยไฟนี่ ต้องไม่เหลือง ไฟต้องขาว สะอาดดีสะอาดตาเนี่ย นี่โอเคเนี่ยไฟ tail light สวยเนี่ยคิ้วเนี่ยตรงเป๊ะ ไม่มีริ้วรอยอันนี้โอเค สถานที่นะเต็นท์รถยนต์มีความน่าเชื่อถือไหมเต็นท์รถยนต์มีความเชื่อถือมีหลังการขายที่ดี มีรับประกันหลังการขาย อันนี้โอเค จริงๆแล้วเต็นท์รถยนต์ที่อยู่ในสมาคมหรืออะไรแล้วแต่นะถ้าพี่มองดูว่าเขามีอยู่ในสมาคม มีป้ายการันตี ชมรมสมาคมหรืออะไรของสมาคมอะไรเงี้ยนะรถยนต์ใช้แล้วอันนั้นจะดีเพราะว่าเขาจะรับประกันหลังการขายแล้วรถเขาจะมีจุดเด่นเขาจะไม่เอารถอุบัติเหตุมา แบบเต็นท์พี่ ไม่มีรถอุบัติเหตุสักคันมีรถ100 กว่าคันแต่พี่ไม่มีชนสักคันหนึ่ง คัดรถตลอดแล้วรถเนี้ยทางร้านเราซื้อจาก ศูนย์ป้ายแดง เป็นคนรับซื้อที่ศูนย์ป้ายแดงรถอมเทิร์น นะ อันนี้เราจะได้รถสวยได้รถบ้านแท้ ดูสำเนาได้เอกสารได้หวังว่า EP หน้าเจอกับพี่ใหม่เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีเคล็ดลับดูไปเรื่อยๆหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้สาระความรู้เกี่ยวกับรถยนต์มือสองดูรถมือสองแบบไหนที่สวยผมนายเสน่ห์เสน่ห์รถบ้านรถสวยตรงใจไม่แท้ ครับสวัสดีครับ